ตลาดหุ้นมันก็มีทั้งดีและแย่ใช่ไหมครับ แค่ช่วงนี้มันแย่หน่อย แต่ถ้าเรารู้วิธีการหาหุ้นไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับ วันนี้เลยเอาวิธีหาหุ้นที่ใช้งานได้จริงแบบสั้นๆง่ายๆมาฝากกันครับ ท่านใดสนใจเปิดพอร์ตหรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์สำหรับการเดย์เทรดโดยเฉพาะสามารถดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ วันนี้ผมขอเอาวิธีหาหุ้นนะครับในช่วงที่ตลาดแย่ๆมาฝาก เพราะอย่างช่วงนี้ตลาดอาจจะไม่ได้ดีนัก คือบางครั้งนะครับเราอาจจะกำหนดทิศทางตลาดไม่ได้ แต่เราสามารถปรับวิธีการเล่นของเราได้ สามารถดูวิธีในการหาหุ้นได้ว่า ถ้าตลาดแย่ๆเนี่ยเราจะหาหุ้นยังไง อันดับแรกครับผมอยากให้เราเนี่ยดูกราฟเป็นโซนให้เป็นก่อน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็น time frame day นะ เดี๋ยวขยายให้ใหญ่นิดนึง อันนี้คือ time frame day ของเซตใช่ไหมครับ เซตครับ ราคาล่าสุดอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นโซนล่าง เออ ลองตีเส้นกลางแบ่งกันนะครับเพื่อความง่ายเนาะ ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นโซนบน ตรงกลางนี้ก็คือโซนกลาง อาจจะมีแบ่งๆกันระหว่างกลางนิดหน่อย อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือการดูกราฟเป็นโซนโซน ซึ่งการดูกราฟเป็นโซนเนี่ยดูจาก time frame day เป็นหลัก และแบ่งออกเป็นสามโซน ก็คือโซนบน โซนกลาง แล้วก็โซนล่าง หรือว่าเราจะดูด้วยตาเปล่าก็ได้ครับ อย่างเช่นตาเปล่าดูตอนนี้ภาพเซตอยู่ตรงไหนครับ ก็อยู่ด้านล่างเนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ เป็นกรณีศึกษาได้เลย ยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งขึ้นมา เออมีตัวตัวอยู่ข้างล่างนะเนี่ย อ่ะสมมุติเป็นตัวอย่างตรงนี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ แบบนี้ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับ ก็คือเป็นโซนกลาง อ่ะยกตัวอย่างโซนบนบ้าง จะมีไหมเนาะตลาดแบบนี้ โซนบน เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะ คือชื่อกราฟ ชื่อหุ้นนี่คือ ค่อนข้างจะอยู่กลางๆล่างๆกันซะส่วนใหญ่นะครับ เดลต้าก็กลางๆเนาะ ล่างแล้ว อุ๊ย จะไม่เหลือจริงๆอันเนี้ย อ่า มีตัวอย่างให้เราเห็นครับ ตัวอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าราคาล่าสุดอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คือโซนบน เราเริ่มจะแยกออกหรือยังครับ เริ่มเห็นตัวอย่างนะว่าโซนบน โซนกลาง โซนล่าง หรือว่าถ้าสมมุติเราดูเร็วๆนะครับ ให้ดูแถบที่อยู่ทางด้านขวามือครับ ตรงนี้แถบ เห็นตัวเลข สิบเอ็ดจุดสอง ไหมครับ แล้วก็มีเป็นกรอบสีแดงๆใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นราคาล่าสุด เป็นกรอบสีแดง แต่ถ้าสมมุติว่าราคามีการปิดบวก ปิดบวกตัวอย่างประมาณตรงนี้ กรอบก็จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็เป็นการดูเร็วๆอีกขั้นหนึ่งครับ ตรงที่ว่า ราคาล่าสุดอยู่ตรงไหนก็คือว่าดูว่ากรอบสีแดงสีเขียวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของโซนกราฟ เราจะได้ไปกันได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะก็คือต้องแบ่งโซนกราฟให้ได้ก่อน โซนบน โซนกลาง แล้วก็โซนล่าง อ่ะทีนี้ครับถัดมาผมก็จะพาคัดกรองเบื้องต้น จากการตั้งค่าบางส่วนของโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมใช้โปรแกรม Financier ถ้าใครอยากเปิดพอร์ตก็ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้ วันนี้ผมจะพาดูจาก Top Loser เป็นหลัก ซึ่งการตั้งค่าครับด้านบนเนี่ยให้เราเลือกเป็น All นะครับ เป็น All เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ down ผมดูจาก Top Loser แล้วก็รวม Ceiling กับ Floor ไปด้วยเลยนะครับ มันไม่กี่ตัวเอง Industry ครับ ตรงนี้เราติ๊ก All นะครับ ก็คือเลือกให้หมดเลย ถัดมาตรงนี้ครับ Type หรือว่าประเภทของสินค้า วันนี้ผมยกตัวอย่างเอาเป็นแค่ Common อย่างเดียว ก็คือเป็นหุ้นสามัญทั่วๆไป ไม่เอา Warrant ไม่เอา ดี ดับเบิลยู ไม่เอาหุ้นต่างประเทศ ไม่เอาอะไร อี ที เอฟ อะไรก็ไม่เอานะครับ เอาแค่แบบเดียว Common นะครับ ส่วน Volume Price ผมเอาหมดเลย แล้วก็ Value นะ ผมเลือกเป็น สิบ เท่านี้ครับ ผมจะคัดกรองบางส่วนไปได้ เพราะบางครั้งถ้าตรงเนี้ยผมเลือกหมดใช่ไหมครับ เป็น All จะเห็นว่าตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมีการซื้อขายแค่หนึ่งล้าน มีการซื้อขายแค่ สามแสน มันจะโผล่มาด้วย บางครั้งมันเกะกะ และหุ้นพวกนี้ไม่ค่อยมีนัยยะอะไรมาก ผมก็ตัดทิ้งด้วยการคัดกรองเบื้องต้น ดังนั้นแล้วการคัดกรองเบื้องต้นประมาณตรงนี้นะครับ ลองแคปจอแล้วก็ลองตั้งค่าตามได้ ถัดมาครับ เราลองมาไล่หาหุ้นที่มีความแข็งแกร่งกัน ผมจะย้อนให้ดูภาพเซตนิดนึงนะครับ ภาพเซตตรงนี้กราฟเป็นโซนล่างใช่ไหมครับ แนวโน้มของเซตเนี่ยหลังจากประมาณสัก สามสี่ เดือนผมขยายอีกนิดนึง แบ่งครึ่งกันนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของกราฟเนี่ยครับ ภาพของเซตเนี่ยมันค่อยๆไหลไหลไหลลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือในช่วงที่ตลาดไม่ค่อยดี อาจตีเส้นชี้นำไว้นิดนึงว่า มีการย้อนขึ้นมางี้ ตลาดเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ มีการย้อนลงมาด้านล่าง สิ่งที่เราต้องการหาคือว่าต้องการหาหุ้นที่มีความแข็งแกร่งกว่าเซตแบบชัดเจน หรือว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดโดยรวมแบบชัดเจน แบบชัดๆ ตัวที่ก้ำกึ่ง ตัวที่กำลังจะกลับตัวขอตัดทิ้งไปก่อนเพื่อความง่าย ดังนั้นแล้วลักษณะของกราฟผมจะดูเป็นรูปแบบนี้ก็คือว่ามันเหมือนตรงกันข้ามเนาะ ค่อยๆคอร์สขึ้นไปด้านบน ราคาอยู่โซนบนๆนิดนึง หรือว่าค่อนๆจากกลางไปบน ผมจะเอารูปแบบด้านบนนี้เป็นหลัก มันจะเห็นความขัดแย้งชัดเจนใช่ไหมครับว่าเซ็ตกำลังลง ตลาดกำลังลง แต่ว่าหุ้นตัวนั้นดันขึ้น หุ้นลักษณะนี้มีความผิดปกติในเชิงบวก เพราะมีความแข็งแกร่งมากๆ เราจะคิดง่ายๆแบบนี้ครับว่า เซ็ตกำลังลง หุ้นตัวนี้ยังขึ้นได้เลย หรือบางครั้งเซ็ตกำลังลง หุ้นตัวนี้สามารถยืนอยู่ได้ ลองคิดภาพครับ ถ้าเซ็ตเนี่ยด้านล่างเนี่ยมีการกลับตัวดีขึ้นไปด้านบน แสดงว่าหุ้นตัวนั้นก็มีโอกาสจะวิ่งแรงเป็นตัวแรกๆ เราจะใช้วิธีการคิดประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มหากันเลยนะครับ เราลองมาจับเวลานะว่า จะใช้เวลาในการหานานไหม ถ้าสมมติเราไล่ดู วันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Top Loser มา ก็คือดูให้มันชัดๆไปเลยว่า หุ้นตัวที่กำลังลงแรงเนี่ย มันมีตัวไหนคือโอกาส และตัวไหนคือวิกฤต เพราะถ้าเราไล่ดูแค่ Top Loser เนี่ย อันนี้คือตัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ เราไล่ลงมาด้านล่างเนี่ย มันมี สามร้อย กว่าตัวเลย ในวันที่ตลาดลบ สิบสอง จุด แบบนี้ก็คือง่ายมากเลยครับ ดูอันที่มันแย่ๆ และถ้าอันไหนมันยังแย่ได้ ยังเป็นตัวที่โดดเด่นขึ้นมาได้ นั่นแหละอาจจะเป็นโอกาสของเราได้ ลองมาไล่ดูกันครับ ดูแบบเร็วๆนะ อ่าเช่นสมมติดูตัวแรกใช่ไหมครับ นี่กราฟล่าสุดอยู่ตรงนี้ แสดงว่าไม่ใช่ เราต้องการรูปแบบบนก็คือลูกศรชี้ขึ้นบนใช่ไหมครับ แบบนั้นผ่านอย่างรวดเร็ว ลองดูไปแบบเร็วๆนะครับ แล้วค่อยมาลงรายละเอียดกัน อ่ะตัวนี้ล่าง ล่างหมดเลยเนี่ย เราก็ผ่านไปนะครับ อันนี้ส่วนกลางครับก็ยังไม่เท่าไหร่ ลองดูที่กราฟเป็นหลักเลยนะว่ามันมีตัวไหนที่เข้ากับลูกศรตัวนี้ของผมบ้าง หรือใกล้เคียงก็ได้ ยังไม่มีนะเนี่ย อ่า เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้ใกล้เคียงครับ เพราะฉะนั้นผมหยิบเข้า list ไว้ก่อน จะเห็นว่าแป๊บเดียวครับ เราดูมา หนึ่งร้อย ตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น หนึ่งร้อย ตัวที่เรามีการกระโดดข้ามบางส่วน เพราะเราตัดตัวที่มูลค่าการซื้อขายน้อยๆออกไป แบบนี้เห็นไหมครับว่าเราทำงานเร็วขึ้น ไปกันต่อครับ อ่า ที แอล ไอ ครับ เราสามารถคลิกที่ชื่อหุ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ลากไปไว้ใน list ของเราได้เลย มาปล่อยใน list ได้นะครับ อ่า บี ที เอส ครับ ลากครับ ตัวนี้ใช่ครับ พี ซี อี ตัวนี้พอได้นะครับ ทู แล้วก็ปิ่น ปิ่นตัวนี้ก็ ก็ได้นะครับ ไม่ได้แย่มาก เค เค พี ครับ ไปครับ เห็นไหมครับว่าแป๊บเดียวได้หลายตัวแล้ว ไปต่อ ซี อาร์ ซี ครับ เค ที ซี เออ เมื่อกี้ผมดูถึง เค ที ซี ใช่ไหมครับ แล้วนี้มัน refresh พอดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ปึ๊บ ไปต่อครับ Advanced เค ที บี เอส ซี บี แต่ธนาคารเริ่มมาเยอะนะครับ เริ่มสังเกตไหมครับ ที ที บี ก็เกือบได้เนาะ แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอส เอ็น พี เอส ครับ อันนี้เพิ่ง ไอ พี โอ ด้วย กราฟอาจจะมีน้อยหน่อย หมดแล้วครับ ผมดูมาถึงตัวที่ สามร้อย กว่านะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้เวลาน้อยมาก ที่ผมลองจับเวลาดูประมาณสัก สามสี่ นาทีเองอะใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ และเราก็ได้หุ้นมาเรียบร้อยครับ นี่คือหุ้นที่มีความแข็งแกร่งกว่าตลาด จากการที่เราดูผ่านกราฟแบบเร็วๆ ถ้าสมมุติว่าใครมีเวลาก็สามารถลงรายละเอียดเพิ่มได้ เดี๋ยววันนี้ผมลองลงรายละเอียดให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ จะได้ประหยัดเวลา เออ เราสังเกตเห็นกลุ่มกลุ่มก้อนตรงนี้ไหมครับ จะมีความแบบแบ่งกัน อย่างเช่นตรงนี้ผมมีการจัดหมวดหมู่ไว้ว่า Industry ก็คือว่าคอลัมน์เนี้ยจะมีการบอกว่าหุ้นที่ผมหยิบเข้ามาเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้าง อ่ะลองสามารถกดสอดได้ ก็จะเห็นว่า พี ซี อี กับ ยู วา สองตัวนี้เป็นกลุ่มเกษตรเหมือนกันที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันปาล์ม ไบโอดีเซล อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถัดมาครับธนาคารมีมาสามตัวเลย เห็นไหม แล้วก็ ไอ ซี ที ครับ Advance กับ True อันนี้เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเนาะ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ เค ที ซี เค ที ซี ก็บัตร บัตรเครดิตนะครับ ชื่ออะไรนะ ก็ชื่อ เค ที ซี นี่แหละ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นเพื่อนเขาก็คือ อีออน อีออน ยังล่างอยู่ แสดงว่า เค ที ซี เนี่ยมีความแข็งแกร่งแบบชัดเจนเลย ก็คือเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่ข้างล่าง แต่เขาสามารถอยู่ข้างบนได้ แล้วก็กลุ่มการเงินก็มีอีกตัวนะครับ เป็น ที แอล ไอ เป็นกลุ่ม เป็นตัวประกันนะครับ ประกันชีวิต แล้วก็ เอส เอ็น พี เอส ตัวนี้ทำเกี่ยวกับพวกสมุนไพร พวกยานะครับ แล้วก็ปินเป็นนิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมครับจะมีอยู่หลายตัว อย่างเช่นอมตะ อมตะอยู่กลางๆ ค่อนไปทางล่างนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ อันนี้น่าอยู่ล่าง แล้วก็มีโรจนะ ใช่ไหม ก็อยู่ล่างๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะ เอ็น เอ็น ซี แอล ครับ นวนคร ก็อยู่ล่าง จะเห็นว่าในกลุ่มธุรกิจของเขาเนี่ย เขาเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งที่สุดเลย ถึงแม้เพื่อนๆจะลงเงินก็ตาม ถัดมาครับ บี ที เอส บี ที เอส เนี่ยอยู่คู่กับตัวไหนครับ นึกกันออกไหม ก็คือ บี อี เอ็ม นะครับ เหมือนรถไฟฟ้า บี ที เอส กับรถ เอ็ม อาร์ ที ครับ ถ้าดูง่ายๆจำแบบเร็วๆนะ ก็คือ บี อี เอ็ม บี อี เอ็ม พวกทางด่วนด้วย อันนี้ก็เหมือนกันครับ คือเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ข้างล่าง ส่วน บี ที เอส สามารถอยู่ข้างบนได้ อันนี้ก็เป็นการคัดกรองเร็วๆเลยครับว่าหุ้นพวกนี้มีความแข็งแกร่ง หรือถ้าเราอยากลงรายละเอียดให้มากขึ้น เราลองดูภาพรวมให้มากขึ้นก็ได้ เช่นตรงนี้ผมกดคลิกไปที่กราฟใช่ไหมครับ ผมกดเครื่องหมายลงครับ ชี้ลงในคีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นการซูมออก ปึ๊บ กดอีกทีก็ได้ครับ พอเราซูมออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะว่าตัวไหนเนี่ยเป็นไปตามที่ผมชี้ไว้ไหม อ่ะ เห็นลองไล่ดูนะ พี ซี อี อ่ะ ยังตรงอยู่ ตัว ยู วัน ยู วัน เริ่มลงมาล่างแล้วนะ อาจจะตัด ยู วัน ออกไปก่อน อะไรแบบนี้ครับ เอส ซี บี ยังบนอยู่ เค ที บี นี่บนหมดเลยนะ ธนาคารแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็ ซี อาร์ ซี ครับ เริ่มเป็นกลางๆละ Advance กับ True ยังอยู่ข้างบนทั้งคู่นะครับ แล้วก็ปิ่น ปิ่นก็เริ่มลงมากลางๆแล้ว เราอาจจะตัดทิ้งก็ได้ ครับ เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยคัดกรองหุ้นได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าตัดไปตัดมาเนี่ยเหลือแค่นี้เอง แล้วลอง ลองย้อนไปดูที่สภาวะตลาดครับ ท่ามกลางสภาวะตลาดที่มันแย่ๆแบบนี้ มันยังมีหุ้นอยู่เสมอ ผมก็ยังเชื่อแบบนั้นนะครับว่าไม่ว่าตลาดจะดีหรือแย่เพียงใดเนี่ย มันจะพอมีโอกาสให้เราได้เห็นบ้าง เพียงแต่ว่าโอกาสก็อาจจะมีไม่เยอะ โอกาสอาจจะไม่ได้หาง่ายๆ วันนี้ก็เลยเอาวิธีหาแบบเร็วๆง่ายๆมา เป็นการสแกนดูในเบื้องต้น แล้วเราลองเอาวิธีการตรงนี้ครับ ไปทำการบ้านต่อ ลองไปหาต่อให้มันเข้ากับเงื่อนไขของเรา สมมุตินะ เราไม่เทรดหุ้นเซ็ตร้อย เราก็ตัดทิ้งได้เยอะเลย หรือเราไม่เทรดหุ้นเล็ก ไม่เทรดหุ้น ไอ พี โอ ก็ตัดทิ้ง อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น โอเค วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ท่านใดอยากเปิดพอร์ต เดย์เทรด อยากซิ่ง หรือว่าอยากเรียนคอร์ส เดย์เทรด ออนไลน์ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ วันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ